สวัสดีครับ เราอยู่กันในซีรีส์การประยุกต์ใช้ CRM เพื่อรักษาฐานข้อมูลครับ ผมออฟกับน้อยกับกายดีนะครับ มีประสบการณ์ในด้าน CRM มาแล้วกว่า 15 ปีครับ และผมมีประสบการณ์นะครับทั้งงานขายและงานบริการครับ นอกจากนี้นะครับ ผมได้ส่งมอบระบบ CRM นะครับให้กับธุรกิจธนาคาร และธุรกิจประกันภัยนะครับ มามากมายครับ ผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวต่างๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังครับ สำหรับในซีรีส์ CRM นะครับ เราจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 4 EP ครับ ตั้งแต่ EP ที่ 1 ครับ การปูพื้นฐานกลยุทธ์การรักษาฐานลูกค้าด้วย CRM ครับ EP ที่ 2 การรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วย CRM ในงาน Customer Experience ครับ EP ที่ 3 การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการ Sale Pipeline ด้วย CRM ครับ และ EP ที่ 4 นะครับ การปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย CRM ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันใน EP ที่ 3 ครับ จะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการ Sale Pipeline ครับด้วย CRM ครับผม ครับในส่วนของธุรกิจต่างๆนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีข้อมูลจำนวนมากครับที่เราจะจำเป็นจะต้องจัดการครับ และหนึ่งในข้อมูลที่สำคัญนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจครับก็คือข้อมูลของลูกค้าครับ ดังนั้นนะครับเราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าทีมขายของเรานะครับ ได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลของลูกค้า และใช้งานข้อมูลของลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ และสิ่งสำคัญก็คือการติดตามตรวจสอบการนำเสนอขายสินค้านะครับจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ฝ่ายขายทำงานได้อย่างคล่องตัวครับ ดังนั้นนะครับเราจึงจำเป็นจะต้อง มีระบบที่ช่วยในการจัดเก็บข้อมูล ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ในการที่เราจะดำเนินงานได้อย่างไม่ขาดตอนครับ สำหรับในคอร์สนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจกระบวนการเกี่ยวกับการบริหารจัดการทีมงานขายนะครับ ผ่านระบบ CRM นอกจากนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รู้จักการใช้เทคนิค และเครื่องมือในการจัดการรายชื่อลูกค้ารวมถึงการติดตามงานครับ โดยนะครับการนำกลยุทธ์ CRM นะครับมาเพิ่มประสิทธิภาพในงานขายอย่างเป็นระบบครับ ซึ่งเรามีวิธีการนะครับในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทั้งก่อนซื้อและก่อนขายครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการนะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทีมขายและทีมการตลาดครับ สำหรับในคอร์สนี้นะครับก็จะเหมาะกับพนักงานขายทั่วไปเลยครับแล้วก็เป็นพนักงานระดับบริหารนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องดูแลภาพของยอดขายและภาพรวมของทีมขายครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่จำเป็นจะต้องบริหารธุรกิจ และนำข้อมูลไปใช้นะครับ เกี่ยวกับงานขายเพื่อต่อยอดธุรกิจ และดูแลลูกค้าในระยะยาวครับ ครับสำหรับใน EP นี้นะครับจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 7 บทครับ บทที่ 1 ความสำคัญของ CRM ต่องานขายและการเพิ่มประสิทธิภาพในงานขายครับ บทที่ 2 การค้นหาลูกค้าที่ใช่ เพื่อเริ่มกระบวนการขายอย่างถูกต้องครับ บทที่ 3 ครับการสานต่อความสัมพันธ์นะครับ เข้ากับผลิตภัณฑ์เพื่อนำมาซึ่งลูกค้าใหม่ครับ บทที่ 4 การส่งมอบสินค้า และการติดตามความเรียบร้อยของงานขายครับ บทที่ 5 กลยุทธ์การตั้งราคาเพื่อเพิ่มกำไรโดยใช้ CRM ครับ บทที่ 6 ครับ การจัดการการเชื่อมโยงระหว่างงานขายและงานการตลาดครับ และบทสุดท้ายนะครับก็คือบทสรุปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เรียนรู้กันใน EP นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปเจอกันในบทถัดไปได้เลยครับ